สาระดีๆมีมาฝากวันนี้นะคะ หยิบเอาเรื่องราวของสาหร่ายวากาเมะมาฝากกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักหรือเคยรับประทานสาหร่ายวากาเมะกันแน่นอนค่ะ เพราะเป็นสาหร่ายที่สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นที่หลายคนชื่นชอบนะคะ อย่างเช่นยำสาหร่ายหรือซุปมิโซะสาเหตุที่สาหร่ายวากาเมะนะคะได้รับความนิยม อาจเป็นเพราะมีรสชาติหวาน และมีรสสัมผัสที่นุ่มกว่าสาหร่ายชนิดอื่นๆค่ะ และยังมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายอีกด้วย สาหร่ายวากาเมะสองช้อนโต๊ะหรือประมาณสิบกรัมนะคะ ให้พลังงานเพียงแค่ห้าแคลอรี่ อีกทั้งนะคะยังมีคาร์โบไฮเดรตและไขมันต่ำ มีโปรตีนและใยอาหารเป็นแหล่งของไอโอดีนค่ะ รวมถึงยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี วิตามิน เค ธาตุเหล็ก ทองแดง และฟอสฟอรัสนะคะ สาหร่ายวากาเมะจึงอาจจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายด้านค่ะ ประโยชน์ของสาหร่ายวากาเมะมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการเลยนะคะ อาทิเช่นช่วยเสริมการทำงานของต่อมไทรอยด์ สาหร่ายวากาเมะหนึ่งกรัม มีปริมาณไอโอดีนมากถึง สี่สิบสอง ไมโครกรัมค่ะ ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ควรได้รับต่อวัน ไอโอดีนมีความสำคัญต่อต่อมไทรอยด์นะคะ ในการผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ที่เป็นฮอร์โมนสำคัญสำหรับการเจริญเติบโต การเผาผลาญ การสังเคราะห์โปรตีนและซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายค่ะ หากร่างกายมีฮอร์โมนชนิดนี้ไม่เพียงพอ อาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะไฮโปรไทรอยด์ได้นะคะ นอกจากนี้ไอโอดีนนะคะยังเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการพัฒนาสมองและกระดูกของทารกในครรภ์ด้วยล่ะค่ะ รวมถึงเด็กแรกเกิดด้วย อย่างไรก็ตาม หากร่างกายได้รับไอโอดีนในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาวะการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้เช่นกันนะคะ จึงควรรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนสูงในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพในด้านอื่นๆด้วยล่ะค่ะ สาหร่ายวากาเมะยังช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะคะ สาหร่ายวากาเมะอาจช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตและลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งหากความดันโลหิตและระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือด อย่างเช่น โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยนะคะ จากงานวิจัยในหนูที่ได้รับอาหารผสมผงสาหร่ายวากาเมะแบบแห้งเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน พบว่ามีระดับคอเลสเตอรอลลดลง และยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้น พบว่าสาหร่ายวากาเมะนะคะ มีแนวโน้มที่จะสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในหนูได้จริงค่ะ แต่บางงานวิจัยนะคะ ยังเป็นเพียงการศึกษาขั้นต้น รวมถึงยังต้องการการศึกษาในคนเพิ่มด้วยค่ะ จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทาน และควรรับประทานด้วยความระมัดระวังนะคะ สาหร่ายวากาเมะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดภาวะดื้ออินซูลิน สาหร่ายวากาเมะอาจจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดภาวะดื้ออินซูลินได้ จากงานวิจัยในหนูทดลองที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่สอง ที่ได้รับสารโพลีแซคคาไรด์ ในสาหร่ายวากาเมะพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดและภาวะดื้อของอินซูลินลดลงค่ะ สาหร่ายวากาเมะจึงอาจช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวาน และอาจใช้เป็นวิธีการรักษาเสริมของโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ค่ะ แต่งานวิจัยนะคะก็ยังเป็นเพียงงานวิจัยในสัตว์ทดลองเท่านั้น จำเป็นที่จะต้องศึกษาในคนเพิ่มเติมด้วยค่ะ เพื่อมายืนยันข้อเท็จจริง ผู้ป่วยนะคะที่เป็นโรคเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานสาหร่ายวากาเมะนะคะ และควรใช้วิธีรักษาโรคเบาหวานที่ได้การยอมรับทางการแพทย์เป็นหลักค่ะ สาหร่ายวากาเมะช่วยปรับปรุงการทำงานของลำไส้ ในสาหร่ายวากาเมะนะคะจะมีใยอาหารในปริมาณมาก รวมถึงมีสารจำพวกวุ้นหรือคาราจีแนน ที่ทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติก ซึ่งเป็นอาหารสำคัญของแบคทีเรียในลำไส้ด้วยนะคะ โดยแบคทีเรียในลำไส้เหล่านี้จะช่วยให้ลำไส้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจช่วยลดอาการท้องผูกหรือท้องเสียได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสาหร่ายวากาเมะยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านต่างๆ เช่น เป็นทางเลือกที่ดีของผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ เพราะในสาหร่ายวากาเมะมีปริมาณใยอาหารมาก ทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว และยังมีแคลอรี่ต่ำด้วยนะคะ รวมไปถึงงานวิจัยในหลอดทดลอง และสัตว์ทดลองนะคะ พบว่าสาหร่ายวากาเมะอาจมีประสิทธิภาพในการช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ด้วย แต่ยังต้องมีการศึกษาในคนอีกมาก เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงนี้ค่ะ ข้อควรระวังก่อนรับประทานสาหร่ายวากาเมะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ สาหร่ายวากาเมะสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย หากรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ แต่หากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ในบางคนได้นะคะ อีกทั้งยังมีข้อควรระวังอื่นๆ ที่ควรทราบก่อนการรับประทานสาหร่ายวากาเมะค่ะ เนื่องจากสาหร่ายวากาเมะเป็นสาหร่ายทะเล จึงอาจมีความเสี่ยงในการปนเปื้อนของโลหะหนัก ซึ่งหากรับประทานเข้าไปเป็นเวลานาน ก็อาจจะเกิดการสะสมนะคะ และเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ จึงควรเลือกซื้อจากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ค่ะ สาหร่ายวากาเมะนะคะมีปริมาณไอโอดีนสูง การรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป สามารถส่งผลกระทบต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ เช่นเดียวกับการที่ได้รับไอโอดีนในปริมาณที่น้อยเกินไป ซึ่งอาการที่อาจเกิดขึ้นเมื่อได้รับไอโอดีนมากเกินไป ก็อาทิเช่น มีไข้ คลื่นไส้ ปวดท้อง และท้องเสียค่ะ สาหร่ายวากาเมะบางยี่ห้อนะคะ อาจมีโซเดียมในปริมาณมาก การเลือกรับประทานควรเลือกยี่ห้อที่มีปริมาณโซเดียมต่ำ เพื่อป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ สาหร่ายวากาเมะอาจจะไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีภาวะสุขภาพบางอย่าง หรือกำลังรับประทานยาบางชนิดอยู่ อย่างเช่น ผู้ที่เป็นโรคไตค่ะ ผู้ที่กำลังรับประทานยารักษาโรคไทรอยด์ หรือยาที่ออกฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด อย่างยาวาฟาริน จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะคะ ถึงแม้ว่าสาหร่ายวากาเมะจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเลยทีเดียว แต่อาจจะมีข้อจำกัดในการรับประทานสำหรับผู้ที่มีภาวะสุขภาพบางอย่างตามที่กล่าวไปแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะจึงควรศึกษาข้อควรระวังในการรับประทาน และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพตามมานะคะ